กีกี
เฮ้ยอ๋อ
เฮ้ย มีปิ้งย่างด้วยว่ะ
บูชายัน
นี่ต้องปิ้งย่างหน่อย ปิ้งย่างปิ้งย่าง
กบมาก
ย่างปิ้งย่างเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหปิ้งย่างเลยดีกว่ามึงนี่มึงไปอยู่ตรงนี้เลยไปอยู่ปิ้งย่างเลย จับมันจับมันปิ้งย่าง
อะไร
จับมันปิ้งย่างปิ้งย่างนี่แน่ปิ้งย่างปิ้งย่างเออปิ้งย่างปิ้งย่างเอออร่อยไหมกบย่างอ่ะกบย่างอ่ะจักไหม เออกบย่างอ่ะ กบย่างเอ้ยโอ้โห กระทืบมันกระทืบมัน กระทืบมัน
กบย่าง
กระทืบมันเออย่างมันย่างมันย่างมันเฮ้ยมันตายยากเลยวะ
จริงๆมันแป๊บเดียวก็ตายแล้ว
ย่างมันย่างมันเออ
กบย่าง
เก่งจัด
กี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 กะลิกีกี
มันเต็มแล้วอ่ะ
กีกีกี อุ้ย
ถือไว้โอเค
หนูอย่าดิ้นจ้ะหนูหนูร้อนเหรอจ๊ะหนู
ไว้ใจเรา
หนูร้อนเลย
แป๊บนึงแป๊บนึง อันนี้ดีกว่าเออ ถือไปดีกว่าพวกเจีย
จ้าจ้าจ้า
ลุงก็ซาดิส
จ้าจ้าจ้า จ้าอร่อยอร่อยอร่อย แต่เจียย่างอร่อยอร่อย
ช้าจังวะเข็น
กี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 
ไหนแล้ววะ